สวัสดีค่ะ พบกับพี่นินนี่อีกครั้งค่ะ ก็ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวัน พอดีว่าไม่สบายแล้วเสียงคือมันเซ็กซี่มาก แล้วเราก็แบบพอทำคลิปแล้วเราก็รับไม่ได้กับเสียงที่มันแหบแล้วก็ใหญ่มากโดยปกติก็จะเสียงใหญ่อยู่แล้วเสียงแหบอยู่แล้ว แต่พอไม่สบายปุ๊บเนี่ยเวลาทำคลิปออกมาเสียงมันไม่น่าฟังนะวันนี้ก็ได้โอกาสนะคะที่จะมาเล่าให้ฟัง คือจะบอกว่าวีซ่านักเรียนของประเทศนิวซีแลนด์นะคะที่พี่นินทำเนี่ยนะสัปดาห์นี้ออก2เคสนะคะต้องบอกว่าวีซ่านิวซีแลนด์ที่พี่นินทำมีแต่คนอายุค่อนข้างมาก ก็คือหลักใกล้ 40 หรือ 40 ปลายนะคะที่ทำทีเนี้ยถามว่าการที่อยากไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะไปด้วยวีซ่าถูกกฎหมาย มันยากไหมทำยากไหมวีซ่านักเรียน จริงๆแล้วถ้าทุกคนอยากจะไปด้วยวีซ่านักเรียน แล้วก็ให้เวลาพี่นินด้วย ถ้าจะมาใช้บริการ หมายความว่าคำว่าให้เวลาพี่นินด้วยหมายความว่า โปรดกรุณาถ้าอยากใช้บริการพี่นินให้ติดต่อพี่นินล่วงหน้ามานะคะถ้ารู้ว่าตัวเองโปรไฟล์ไม่ดีให้ทักพี่นินล่วงหน้ามาสัก6เดือนก็ได้นะคะถ้าแบบโอเคถ้าไม่ใช่6เดือน 6-7 เดือนก็อย่างน้อยก็สัก 4-5 เดือนนะคะก็ยังดีนะคะก็มันจะได้วางแผนจะได้เตรียมตัวว่าเราจะต้องมีการเตรียมเอกสารแบบไหนแบบไหนที่ต้องเตรียมมาให้พี่นินก่อนอะไรเงี้ยแล้วปัจจุบันเราทำงานอะไรหรือไม่ได้ทำงานหรือเพิ่งเรียนจบหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะต้องมาคุยกันก่อนนะปรึกษากันคุยกันทางโทรศัพท์ก่อนก็ได้นะพี่นินอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะคอร์สเรียนระหว่างประเทศออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เนี่ยนิวซีแลนด์ค่าเรียนถูกกว่าออสเตรเลียสูงกว่าออสเตรเลียวีซ่าผ่านยากกว่าวีซ่านักเรียนผ่านยากมากแล้วก็คือยากกว่าแล้วเอาคนเฉพาะอายุน้อยและที่สำคัญเนี่ยเขาเน้นที่เศรษฐกิจประเทศไทยเป็นอย่างมากเลยก็คือเขาปฏิเสธที่เศรษฐกิจของประเทศไทยเป็นส่วนใหญ่ต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะสำหรับออสเตรเลียน้อยคนที่จะผ่านเห็นไหมคะว่าสถานศึกษาที่เขาเปิดสอนล้างไม่มีผู้เรียนเนี่ยเยอะเลยเห็นไหมคะก็จะมีแบบนักข่าวที่เขาทำข่าวเรื่องนี้ที่อยู่ออสเตรเลียนะคะเขาก็ถ่ายเป็นวิดีโอถ้าใครศึกษาค้นคว้าหรือดูใน TikTok ก็ได้ก็จะเห็นนะคะว่าสภาพออสเตรเลียตอนนี้มันเป็นแบบนี้นะหลายคนโดนหลอกบอกว่าจะมาด้วยวีซ่านักเรียนแล้วจะมาเรียนแล้วทำงานนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยคือเขาโชว์ให้เห็นเลยนะนักข่าวไปถ่าย วิดีโอเป็นพื้นที่ต่างๆของสถานศึกษาเลยว่ามันร้างเยอะมาก ทีนี้ก็ต้องบอกว่าคนอยากไปออสเตรเลียเยอะมากก็เลยโดนแบบว่าโดนหลอกทั้งโดนหลอกให้ ทำวีซ่านักเรียนออสเตรเลียบางคนเนี่ย เอเจนซี่ให้ข้อมูลน้อยมากมีแต่บอกทำได้ได้ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าอะไรคือ เอกสารก็ขอน้อยผิดสังเกตการสัมภาษณ์ข้อมูลส่วนตัวของผู้ที่จะทำวีซ่าก็คือน้อยเรียกว่าคุยกันน้อยนะก่อนทำวีซ่านั้นผู้ยื่นวีซ่าก็จะไม่เห็นข้อเท็จจริงอะไรมากแต่ถ้าบริษัทพี่นินน่ะพี่นินจะสมมุติว่า ลูกค้าอยากไปเรียนต่างประเทศแต่ไม่รู้ว่าประเทศอะไรพี่นินก็จะยกตัวอย่างมาวิเคราะห์ให้ฟังเป็นประเทศเลยนะคะว่าเป็นยังไงอย่างนี้เป็นต้น แต่ละประเทศต้องมีเงินในบัญชีเท่าไหร่โชว์แล้วก็ยากหรือไม่ยากแค่ไหนอะไรเงี้ยพี่นินก็จะเล่าหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอังกฤษแคนาดาออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์ แต่พี่นินต้องบอกว่าประเทศที่นะคะ เรียกว่าวีซ่าค่อนข้างผ่านง่าย คำว่าผ่านง่ายในที่นี้คือเราคุณสมบัติเราก็จะถึงเกณฑ์ด้วยเนาะ แต่ที่พี่นินคำว่าง่ายของพี่นินหมายความว่า เขาไม่ได้มาเน้นที่ปฏิเสธที่เศรษฐกิจของประเทศไทยเป็นหลักหมายความว่าเขาดูที่คุณสมบัติส่วนบุคคล เป็นส่วนใหญ่ไม่ได้ดูแบบภาพรวมของประเทศแบบนั้นไม่ใช่ คือถ้าอังกฤษนี่ก็จะเป็นแบบว่า บางสถานศึกษาก็ให้จ่าย มัดจำสถานศึกษาแค่ 15% แล้วเขาสามารถออกใบหนังสือรับรองใบ offer ที่เราจะ มายื่นขอวีซ่าได้เงี้ยพี่นินก็ทำให้ลูกค้าก็ในการค่าใช้จ่ายก็จะไม่ได้เยอะมากนะคะก็จะไม่ได้เยอะมากช่วงเดินเรื่องขอวีซ่าเพราะเขายังไม่ได้จ่ายค่าเทอมเต็มไงคะพอเขาได้วีซ่าพอไปถึงเขาถึงจะจ่ายในส่วนที่เหลือเงี้ยค่ะแต่พอออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์คือเขาจ่ายเต็มนะคะจ่ายเต็มน่ะมันไม่มีปัญหาปัญหาอยู่ที่ว่ามันผ่านยากหรือผ่านง่ายใช่ไหมคะพี่นินพูดไปแล้วว่าออสเตรเลียแพงกว่านิวซีแลนด์นะคะ ทีนี้นิวซีแลนด์น่ะคือ ก็คอร์สมันก็ค่อนข้างจะราคาไม่สูงเท่ามี แสนกว่าๆนะคะก็แล้วแต่สถานศึกษาด้วยมีให้เลือกมากมายเลยก็คือถ้าเกิดว่าอยากจะ เน้นไปเรียนนิวซีแลนด์เนี่ยพี่นินแนะนำให้เลยว่าจะต้องเป็นหน่วยสถานศึกษาไหนที่แบบค่าเรียน ถูกค่อนข้างจะโอเคอะไรเงี้ยนะคะก็ทักเข้ามาแล้วก็มาพูดคุยกันได้ตรงนี้นะคะจะได้แบบไม่เสียเวลาอย่างน้อยๆบางคนไม่มั่นใจว่าเราคุณสมบัติถึงไหมจะทำได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้าได้คุยกับพี่นินเนี่ย เดี๋ยวพี่นินจะวิเคราะห์ให้ว่าคุณสมบัติเราเป็นไปได้ไหมแต่ถ้าพี่นินแนะนำไปแล้วเรารู้สึกว่า มันน่าจะยากสำหรับเรานะอะไรเงี้ยเราถ้าพี่นินบอกว่ายากปุ๊บนี่ คือยากเลยนะคะแต่ถ้ามีลู่ทางเป็นไปได้ปุ๊บเดี๋ยวพี่นินก็จะชี้แนะนะคะ1 2 3 4เป็นไปได้ไหมเรามีเวลาวางแผนเท่านี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเนาะ ค่ะนี่ก็ในเรื่องของวีซ่านักเรียนแต่อีกอันนึงที่น่าสนใจของนิวซีแลนด์ที่ลูกค้าพี่นินได้วีซ่าแล้วก็ยื่นขอวีซ่านิวซีแลนด์ไปก็คือว่า หลายคนได้แค่วีซ่าท่องเที่ยวแต่พอไปถึงไปสมัครงานกับนายจ้างแล้วเขาเปลี่ยนจากวีซ่าท่องเที่ยวเป็น work permit ได้เรียกว่าเท่าที่พี่นินรู้จักคือเปลี่ยนได้ทุกคน นะคะแต่ก็ต้องระวังด้วยนะว่าบางคนก็โดนหลอกไปหมายความว่าคนที่บอกว่าจะฝากงานให้ที่โน่น พอไปถึงเขาก็ไม่ได้ฝากงานให้ตามที่ ตกลงอะไรเงี้ยเราต้องระวังนะเพราะว่ามันมีเคสหลอกลวงแบบนี้ก็คือเยอะด้วยพี่นินคิดว่านะคะการที่ เราวางแผนจะไปเนี่ยถ้าไปด้วยวีซ่านักเรียนแน่นอนปลอดภัยที่สุดแหละแต่ต้นทุนก็อาจจะสูงหน่อยนะคะแต่ไปแล้วก็คือคุณแบบมีงานชัวร์ๆเลือกงานได้อะไรเงี้ยแต่วีซ่าท่องเที่ยวเนี่ย ไปแล้วสมัครงานได้ไหมก็สมัครงานได้เพราะว่ามันต้องมาดูที่คุณสมบัติไงว่าความสามารถที่คุณมีน่ะมันมีงาน อยู่ที่โน่นรองรับไหมอะไรเงี้ยคุณต้องมีการค้นคว้าศึกษาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตด้วยไม่ใช่ฟังเขาเล่าว่าแล้วก็อยากไปอยากไปอะไรเงี้ยก็หลายประเทศเขาก็มีวีซ่าเพื่อไปสมัครงานน่ะเยอะแยะเลยแต่ว่ามันต้องดูตัวเราด้วยว่าคุณสมบัติเราพอที่จะทำงานต่างประเทศได้ไหมนะ อย่างเช่นประเทศสวีเดนอย่างเงี้ยเยอรมันอย่างเงี้ยเนาะเขาก็มีวีซ่าที่สามารถ ไปสมัครงานที่ต่างประเทศได้เช่นกันแต่นิวซีแลนด์มันไม่ได้เป็นชื่อวีซ่ามันไม่ได้บอกว่าเป็นวีซ่า สมัครงานแต่วีซ่าของมันคือวีซ่าท่องเที่ยวนี่แหละแต่หลายคนก็ ด้วยทรัพย์น้อยนะทุกคนก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนพูดผิดหลายคนก็จะไปด้วยวีซ่าท่องเที่ยวแล้วไปเปลี่ยนเป็นวีซ่านักเรียนปลายทางบ้างล่ะก็มีหรือไปสมัครงานแล้วได้นายจ้างก็เปลี่ยนเป็นวีซ่า work permit เลยเปลี่ยนเป็นวีซ่าทำงานเลยก็มีแต่ต้องบอกว่าคนที่จะไปเปลี่ยนเป็น work permit ได้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยไม่ใช่อย่างน้อยเลยมันคือเรื่องจริงเลยว่าคุณน่ะต้องมีประวัติการทำงานที่ประเทศไทยและมีการจ่ายภาษีมาไม่น้อยกว่า3ปีค่ะหลักฐานเหล่านี้ มันเป็นประโยชน์ต่อนายจ้างที่เขาจะเปลี่ยนเป็น work permit ให้คุณนั้นคุณต้องมีประวัติการทำงานและมีประวัติ จ่ายภาษีจ่ายประกันสังคมอย่างเงี้ยค่ะคุณต้องไปหลักฐานจ่ายประกันสังคมก็ไม่น้อยกว่า3ปีอย่างเงี้ยค่ะเนาะมันก็เป็นอีกลู่ทางหนึ่งที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายพี่นินมองว่าการที่เราอยากไปทำงานต่างประเทศควรมองประเทศที่มันใกล้ตัวเรามีความเป็นไปได้นะคะก็ พี่นินในนามที่มีประสบการณ์ทำวีซ่ามาเยอะแยะมากมาย ก็สามารถแนะนำเรื่องพวกนี้ให้ได้ ยื่นวีซ่าผ่านพี่นิน พี่นินก็แนะนำให้ความรู้ต่างๆได้ค่ะ